สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับมาชมหน้างาน Renovate นะครับที่คอนโดที่มีชื่อว่า Eastwood Park นะครับ Onnut 36 นะครับผมหน้างานครั้งนี้นะครับจะแต่งแล้วก็เพื่อขายนะครับผมสภาพหน้างานตอนนี้เนี่ยดีกว่าที่คิดเยอะนะครับผมเพราะว่าก่อนในนี้เนี่ยจะเห็นนะครับว่าเดี๋ยวขึ้นให้ดูก่อน จะเห็นว่ามันค่อนข้างจะโทรมพอสมควรแล้วก็พอเข้ามาบรรยากาศมันก็จะดูแบบอึมครึมนะครับสีที่ใช้ตอนแรกซึ่งเป็นสีฟ้าโดเรมอนแบบนี้นะครับก็ไม่ค่อยนิยมใช้ในสมัยนี้แล้วเนาะนะครับผมแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราทำการรีโนเวทใหม่ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะครับก็สำหรับใครนะที่กำลังมองหาคอนโดแถวนี้นะครับราคาน่ารักห้องแบบ2 bedroom แบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมก็ยังไงลองติดตามชมคลิปนี้กันก่อนแล้วกันนะครับผมอาจจะเห็นว่านะครับตอนนี้เนี่ย หน้าผมอาจจะดูวอกๆดูสวยงามนะครับจริงๆแล้วนะ <laughs> ก็คือ ยังเป็นลักษณะแบบนี้อยู่นะเพราะว่าเราเปิดฝ้าเพื่อเช็คพวกเรื่องของปลวกเรื่องของอะไรนี้นะครับให้มันเคลียร์ก่อนนะครับอันนี้ก็เราก็เลยเปิดฝ้าแล้วก็ทำการทาสีใหม่ด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนพวกไฟใหม่ด้วยนะครับตรงที่ปอยืนอยู่นะครับตรงบริเวณด้านหลังครับก็จะเป็นโซนที่เป็น kitchen นะครับจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับซึ่งครั้งนี้ก็เดี๋ยวทำเป็นกึ่ง living นะครับมาวางด้วยนะครับแล้วก็จะเป็น dining ตรงบริเวณนี้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นมุมไฮไลท์ของเรานะครับซึ่งก็เป็นโซนที่เป็น living room นะครับสิ่งที่เราจะทำนะครับก็อาจจะเป็นโซนที่เป็น โซฟานะครับแล้วก็ตู้วางทีวีนะครับซึ่งวิวด้านนี้เนี่ยจะเป็นวิวที่เห็นสระว่ายน้ำเลยนะครับเวลาเราเปิดกระจกออกมานะครับก็จะมีเสียงนกนะครับมีเสียง น้ำไหลนะครับเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับสำหรับ ตำแหน่งห้องของ ห้องนี้นะที่เราทำการรีโนเวทอยู่นะครับผมก็พื้นที่เห็นไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนเป็น SPC นะครับก็ไม่ต้องกลัวเรื่องปลวกอะไรอย่างนี้นะเอ้ยแต่ลืมบอกไปนะว่าห้องนี้เนี่ยไม่ใช่ห้องของปอเองครับคือห้องนี้เป็นห้องของลูกศิษย์ปอนะครับที่เขามาเรียนคอร์สของปอนะเป็นการตกแต่งเพื่อการลงทุนอสังหาเนี่ยวันนี้มาก็เพื่อที่จะมาคอมเมนต์เขานะครับว่า เราต้องทำอะไรบ้างนะครับมีเพิ่มเติมตรงไหนแบบนี้สีที่ใช้เป็นยังไงครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นการทาสีรองพื้นไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะทาจบด้วยสีจริงที่มันจะนวลกว่านี้เนาะนะครับ ที่คอมเมนต์น้องเข้าไปนะครับก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะทำเป็นซุ้ม ขึ้นมานะครับเป็นซุ้มโค้งนะครับให้มันดูเป็นแบบทางเข้าแบบมินิมอลหน่อยนะครับแล้วก็วิ่งมาจนถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ตัดลงตรงบริเวณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรามองเข้าไปตรงนี้เนี่ยก็จะไม่เห็นครัวโดยตรงนะครับก็จะมีสัดส่วนตรงนี้บ้างอยู่นะครับแล้วก็เราไล่เป็นตัวตู้เย็นนะครับ พวก ซิงค์ล้างจานนะครับแล้วก็เตาไฟฟ้านะครับแล้วก็มีบูธดูดควันออกไปด้านนอกตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นในส่วนของ kitchen ที่เราไว้ทำอาหารกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับตรงนี้เนาะก็จะเป็นในส่วนของ dining นะครับก็มีโคมไฟมีอะไรเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อให้มันดูแบบ modern tone ดีขึ้นที่เราทำกันต่างหากก็คือในส่วนนี้นะครับที่น้องเขาทำเข้าไปนะครับก็ ให้ดูก่อนเนาะ ก็เรียกได้ว่าทำใหม่เลยแล้วกันนะครับในส่วนของ ห้องน้ำนะครับก็เคลียร์ใหม่ตั้งแต่พื้นนะครับยันฝ้านะครับแล้วก็เช็คตัวรอยรั่วให้หมดนะครับก็จะได้สบายใจนะครับสำหรับคนที่ซื้อนะครับผมแล้วก็มีนี่ครับเจาะผนังเข้าไปน้องก็เจาะผนังนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อให้มันทะลุไปสู่ห้องนอนได้นะครับแบบนี้เนาะนะครับอ่ะ เชิญครับ เราก็จะตามมาดูในส่วนของห้องนอนเลยนะครับซึ่งห้องนอนเนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับแต่ว่ามันเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันกับส่วนกลางด้วยเนาะแต่ว่าสามารถเข้าไปได้จากห้องนอนส่วนตัวเองก็ได้นะครับตรงห้องนอนนี้นะก็ตอนนี้เนี่ยก็อาจจะยังดูแบบเลอะเทอะอยู่นะครับเพราะว่าก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการรีโนเวทเนาะนะครับตรงบริเวณด้านหลังเดี๋ยวจะมีการทำผนังเพิ่มเติมด้วยไหม ใช่ไหมนะครับก็มีการทำผนังเพิ่มเติมตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็ใช้เป็นเตียงขนาด6ฟุตเนาะใช่ไหมครับแล้วก็ด้านตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับที่วางขึ้นมานะครับก็เห็นไหมวิวเนี่ยก็จะยังเห็นสระว่ายน้ำอยู่ด้วยนะครับ นะครับก็เป็นวิวที่ค่อนข้างจะสวยเนาะ ออกมาจากห้องนอนนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกห้องหนึ่งครับซึ่งก็จะเป็นห้องเรียกว่าห้องอเนกประสงค์แล้วกันก็จะเป็นทาสีทิ้งไว้ให้จะยังไม่ได้ลงเฟอร์นิเจอร์อะไรใดๆไว้นะครับก็ห้องนี้เนี่ยกี่ตารางเมตรนะประมาณ
65
65 ตารางเมตรนะครับก็2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับแล้วก็วิวสระแบบนี้ด้วยครับเห็นสวนเห็นอะไรครับเป็น ห้องที่ค่อนข้างจะดูน่าสนใจแต่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองติดตามตอนท้ายคลิปดีกว่าว่ามาเจาะมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกัน ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับหน้างานการตกแต่งนะครับที่ Eastwood Park ครับ Onnut 36 นะครับสำหรับห้องนี้พูดอีกครั้งหนึงก็คือว่าเป็นห้องที่แต่งไว้สำหรับขายเนาะนะครับผมห้องมีขนาด 64 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับห้องนั่งเล่นกว้างแบบนี้นะครับผมแล้วก็มี 2 ห้องนอนนะครับอีกห้องนอนนึงเนี่ยเราแอบไว้ก่อนนะครับแต่เดี๋ยวเราจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าห้องนี้ขายเนาะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวลองติดตามราคาที่ท้ายคลิปได้นะครับเป็นห้องของลูกศิษย์เราเองครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนที่แบบหนักๆที่สุดก่อนเลยนะครับเพราะว่าจากครั้งที่แล้วเนี่ยจากที่เห็นว่าห้องน้ำเนี่ยคือ เละสุดเลยเนาะนะครับทีนี้เข้ามาดูห้องน้ำนะ นี่นะครับ ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าเปลี่ยนไปเลย ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยน้องเขารื้อใหม่หมดเลยทุกอย่างนะครับตั้งแต่ผนังฝ้าเพดานพื้นต่างๆนี่คือรื้อเกลี้ยงเลยนะรื้อเกลี้ยงก็ทำใหม่หมดทุกอย่างเลยนะครับมีม่านห้องน้ำด้วยนะครับ มีชุดตัวนี้นะครับใหม่เลยนะครับแล้วก็พวกสุขภัณฑ์อันนี้คือใหม่หมดเลยมีตัวกั้นบาน shower แบบนี้ด้วยนะเป็น rain shower ด้วยนะครับห้องน้ำเนี่ยเป็นส่วนที่เละที่สุดแล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับแบบนี้นะครับดูแบบ modern มาก ทีนี้ครับไปดูในส่วนของห้องที่เป็นห้องนอนเล็กนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นห้องอเนกประสงค์ก่อนละกันนะครับเพราะว่ายังไม่มีอะไรก็จะเป็นลักษณะเหมือนวางไว้เฉยๆให้ดูไอเดียนะก็มีโต๊ะตัวหนึ่งวางไว้ก่อนเนาะอาจจะบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอยากจะเป็นห้องสตูดิโอห้องทำงานอะไรอย่างนี้ก็สามารถเลือกห้องนี้เป็นห้องทำงานก็ได้หรือว่าบางคนนี่อาจจะแบบมีลูกมีเพื่อนฝูงอะไรก็ตามก็อาจจะทำเป็นห้องที่เป็นห้องเป็น Queen Bedroom นะครับเป็น Guest Bedroom ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ว่าจุดประสงค์ของคนนั้นเนาะทีนี้ไปดูในส่วนของห้องไฮไลท์แน่นอนนะครับห้องที่เป็น Master Bedroom นะครับไอ้จำสีฟ้าๆไอ้ก่อนหน้านี้ไว้ได้เนาะนะครับตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นทำออกมาเป็นแบบสไตล์แบบมินิมอลแบบนี้นะครับน่ารักเลยเนาะนะครับก็มีทุกอย่างพร้อมนะครับตั้งแต่แบบตู้เสื้อผ้านะครับอันนี้นะครับของอีเกียนะชื่อรุ่นว่าฮาวก้านะครับผมก็เป็นเตียงใหม่นะครับแล้วก็มีทำ back หลังตัวนี้นะครับทำเป็นซุ้มโค้งเนาะ เติมไฟที่หัวเตียงด้วยนะครับเปิดปิดได้แบบนี้นะครับเตียงก็ใหม่นะครับผม แล้วก็ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เอาไว้ตกแต่งนะแต่งหน้านะครับก็มีเตียงมาให้ตรงฝั่งด้านนี้นะครับห้องนี้เนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างน่ารักเนาะเป็นสไตล์แบบ modern มินิมอลนะครับออกมาแบบสีแบบเย็นๆอุ่นๆแบบนี้นะสำหรับใครที่ชอบยังไงก็ลองดูก่อนนะว่าราคาเท่าไหร่ดีนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องนั่งเล่นกัน นี่นะครับไปดูในส่วนของ ห้องที่เป็นห้องนั่งเล่นนะครับห้องเล่นเนี่ยจริงๆก็คือประกอบไปด้วยในส่วนของ living kitchen dining นะครับเป็น combine unit กันนะครับอาจจะเป็นลักษณะแบบตัว L นะครับโซนคนู้นเนี่ยจะเป็นโซนที่เป็นแบบโซนนั่งเล่นนะครับโซนทางนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนที่เป็น kitchen แล้วก็เป็น dining นะครับตรงครัวตรงนี้ก็เป็นครัวแบบ built-in เนาะนะครับทำใหม่เลยนะครับผมมี เตา มี hood มีซิงค์ล้างจานแล้วก็มีช่องเอาไว้สำหรับ รอใส่ตัวเครื่องซักผ้านะครับเตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับผมแล้วก็ไฟนิ่งตรงนี้ก็น่ารักมากเลยนะครับนี่ครับเป็นแบบมินิมอลมินิมอลเนาะนะครับโต๊ะไม้แบบนี้เป็นวงกลมนะครับ match กันกับตัวโคมไฟที่เป็นวงกลมเหมือนกันนะครับแล้วก็เก้าอี้แบบนี้ครับเก้าอี้สีใสๆนะครับน่ารักดีนะครับผมมาดูในส่วนของตรงนี้นะ ตรงโซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่เป็นแบบ living นะครับก็มีโซฟานะครับโซฟาใหม่อยู่แล้วจริงๆอ่ะห้องนี้ใหม่หมดทุกอย่างเลยจริงๆนะครับเพราะว่าเรียกได้ว่ารื้อหมดทุกอย่างออกจากห้องนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ทำใหม่เลยนะครับ ไอ้ส่วนที่เขาเลือกใช้เนี่ยคืออย่างเช่นพื้นเนี่ยก็เป็น SPC นะก็ไม่ใช่เป็นลามิเนตนะครับพอมันเป็น SPC เนี่ยเวลาคนซื้อไปใช้เนี่ยก็จะได้ไม่ต้องกังวลใจนะในส่วนของที่แบบเอ้ยปลวกขึ้นไหมอะไรต่างๆนะครับก็อันนี้คือเคลียร์ไปได้เลยนะครับสำหรับตัว SPC นะครับมันก็จะเป็นวัสดุที่ ป้องกันปลวกอยู่แล้วปลวกไม่ขึ้นนะครับก็แน่นอนครับว่าดีนะครับทีนี้ในส่วนของนั่งเล่นตรงนี้เนี่ยก็มีโซฟาตรงนี้เนาะนะครับแล้วก็วิวด้านนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยปอขอเปิดให้ดูหน่อยนิดนึงนะครับก็จะเป็นวิวที่เป็นวิวสระว่ายน้ำนะครับแบบนี้นะ โอเคนะครับก็มีส่วนที่ดูทีวีตรงนี้นะครับแล้วก็มีตรงโต๊ะตรงนี้ก็จริงๆเป็นโต๊ะทำงานสักตัวหนึ่งเนาะนะครับอันนี้นะครับอาจจะวางฟังก์ชันอื่นๆเสริมขึ้นไปก็ได้อาจจะเป็นเหมือนเป็น armchair ที่นั่งหรือเป็นคอนโซลอะไรก็วางตรงนี้ได้นะครับทีนี้ลองกลับมาดูในส่วนของถ้าเป็นมองไปทางด้านนี้นะครับอันนี้ไฮไลท์ที่ปอบอกให้น้องเขาแก้ไปนะครับตอนนั้นเนาะจะสังเกตว่าเฮ้ยมันไม่มีตัวโค้งตัวนี้นะครับแต่พอมันมีโค้งตัวนี้นะเป็นไงเฮ้ยมันดูแบบมินิมอลขึ้นเยอะเลยนะครับการทำโค้งตัวนี้ซึ่งโค้งตัวนี้ทำจากอะไรก็คือทำมาจากผนังเบานะครับที่เป็นโครงผนังเบาแล้วก็ ใส่ยิปซัมนะครับแล้วก็ทำโค้งเนาะซึ่งถ้ามองไปเนี่ยก็จะคือไปล้อกับด้านในนะครับที่เขาน้องเขาก็ทำโค้งไว้เสริมเข้าไปเหมือนกันนะครับก็เป็นโค้งเป็นโค้งเป็นโค้งพอเห็นโค้งแบบนี้ก็รู้สึกถึงความแบบมินิมอลขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมครับนี่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับหน้างานการตกแต่งที่ Eastwood Park Onnut 36 นี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าห้องนี้นะครับขายที่ ห้องนี้ขายที่ 2.79 นะครับแน่นอนครับว่าถ้าสำหรับใครนะครับที่สนใจห้องนี้เนี่ยแล้วบอกว่ามาจากช่อง Property นะครับก็มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ 1,000 2,000 นี่คงไม่ใช่นะครับน่าจะลดมากกว่านั้นเนาะนะครับยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาแล้วกันนะครับผมตรงเบอร์ที่ขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับผมวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสำหรับหน้างานการตกแต่งที่ Eastwood Park Onnut 36 ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย